สวัสดีครับทุกคนผมเจวรปัฐนะครับ วันนี้เริ่มต้นกันที่ สอง คู่ของ เอ เอฟ ซี Champions League ทู สอง ตัวแทนจากไทยลงสนามนะครับ ก็ปิดท้ายเกมนัดที่ สอง โดยที่เราแพ้รวดหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทีมไหนลงแข่งขันก็ตาม ไปเริ่มที่บิชานสเตเดียมแทมเดสโรเวอร์ครับ รองแชมป์ เอส League ของสิงคโปร์เปิดบ้านเจอกับ BG ปทุมยูไนเต็ดโดยเกมแรกแทมปิเนสชนะคายาจากฟิลิปปินส์ส่วน BG แพ้ให้กับโปฮังสตีเลอร์ทีมจากเกาหลีใต้ด้วยสกอร์ ศูนย์ต่อหนึ่ง ซึ่งฤดูกาลที่แล้วเนี่ยในสิงคโปร์ครับเจอกันด้วยนะครับรอบรองชนะเลิศเป็นแทมปิเนสที่เอาชนะในช่วงต่อเวลาพิเศษ จากการเจอกัน สอง เกมในรอบตัดเชือก โดยแมตช์นี้เจ้าบ้านของนรมานก็วางฮิเดะฮิกาชิคาวะเป็นตัวความหวังในแดนหน้า ส่วนตรงกลางครับมีโคยะคาซามะเกนเกรและก็เทรนต์บูฮาเกียเอาจริงแทมปิเนสก็โทรมไปเยอะนะครับหลังจากที่เสียดาวยิงคนสำคัญทั้งเซยะคุโนริและก็อิซุกิเอโนโมโตะที่ย้ายมาค้าแข้งในไทยลีกทั้งกับ บี ยู และก็เชียงรายขณะที่ บี จี ของโค้ชบอยสุประชัยคมศิลป์ก็เลือกเก็บชนาธิปสงกสินเป็นสำรองแล้วส่งฮัวโลเปสปิซาโนนักเตะอาร์เจนไตน์เล่นร่วมกับเอกนิษฐ์ปัญญาส่วนตัวจบสกอร์มีสองคนครับโทโมโยกิโดอิได้ comeback กลับมาเล่นกับทีมใน เอส League สิงคโปร์อีกครั้งหนึ่งในฐานะดาวซันโวเมื่อซีซั่นก่อนที่ยิงไป ห้าสิบ ลูกแต่มาเล่นไทยลีกยังหาฟอร์มเก่งไม่เจอส่วนอีกหนึ่งคนก็คือจอมเก๋า สามสิบเก้า ปียังแจ๋วอย่างสุรชาติสารีพิมพ์โดยเกมคู่นี้ครับแทมปิเนสเฉือน บี จี ไป สองหนึ่ง ได้ประตูจากเทนบูฮาเกียและก็ฮิเดะฮิกาชิกาวะส่วน บี จี เนี่ยชนาธิปลงมาเป็นสำรองทีเด็ดยิงไกลสวยมากแต่ก็ทำได้ดีที่สุดเท่านั้นโอเคจากรายละเอียดผมว่าทุกคนเห็นเหมือนกันนะครับว่าเล่นไม่เหมือนกับสองเกมที่พบกับบุรีรัมย์และก็การท่าเรือซึ่งสิ่งที่หายไปคือเรื่องของความฟิตแน่นอนเนื่องจากส่วนใหญ่ก็ยึดผู้เล่นเดิมจากสองเกมก่อนหน้านี้แม้ว่าแมตช์กับแทมปิเนสอาจจะมีการ rotation บางตำแหน่งแต่ว่าโครหลักๆมันก็ยืนระยะมาสามเกมติดในรอบหนึ่งสัปดาห์ตรงนี้ต้องยอมรับว่าการฟื้นฟูร่างกายยังไงก็ไม่ทันเพราะว่ามันมีเรื่องของการเดินทางด้วยนี่ขนาดอยู่ในละแวกอาเซียนด้วยกันเนี่ยยังเห็นชัดว่ายุบขนาดนี้แล้วถ้าเกิดต้องไปเยือนคู่ต่อสู้แถวพวกเกาหลีญี่ปุ่นบอกเลยว่ายิ่งแข่งนานๆไปยิ่งไม่ส่งผลดีแต่เอาจริงในเชิงสถิติเนี่ยผมว่า บี จี ก็กลับมาเป็นจุดเดิมแหละครับพยายามสร้างโอกาสในการยิงซึ่งได้ถึง ยี่สิบแปด ครั้งนะครับแต่ปัญหาเดิมกลับมาอีกครั้งก็คือยิงตรงกรอบเพียงแค่ แปด ครั้งแล้วได้มาเพียงแค่ประตูเดียวและประตูที่ได้เนี่ยมันเกิดจากความสามารถของชนาธิปด้วยต่างจากแทมปิเนสโรเวอร์มีโอกาสยิง หก ครั้งตรงกรอบแค่ สอง ครั้งเท่านั้นแต่ทั้งสองครั้งเป็นประตูหมดเลยซึ่งคนที่ผมคิดว่าเป็นดีลที่น่าผิดหวังที่สุดในตอนนี้กลับไม่ใช่โทโมยุกิโดอินะครับเป็นจอร์แดนเอมาวีเว่ตัวสำรองที่ลงมาเพราะว่าในช่วงครึ่งชั่วโมงสุดท้ายเนี่ยมีโอกาสยิงถึงสามครั้งแต่ไม่ได้สักลูกเลยคือฟอร์มเนี่ยแตกต่างจากตอนอยู่กับเชียงรายแบบเห็นได้ชัดฉะนั้นชัดเจนว่านักเตะอาจจะไม่ได้เหมาะกับสไตล์ของทีมแต่การเสริมเติมแต่งเข้ามามันเป็นปัญหาใหญ่ของบอร์ดบริหาร บี จี ที่ทำการบ้านในจุดนี้ไม่ตกมาอย่างยาวนานซึ่งผมก็ยืนยันได้เลยว่านอกจากเปลี่ยนโค้ชเปลี่ยนสตาฟเปลี่ยนนักบอลแล้วเนี่ยอย่าลืมเปลี่ยนฝ่ายดีลนักบอลเข้าสโมสรด้วยเพราะว่าแต่ละคนที่เอามาส่วนใหญ่เนี่ยมันไม่ไหวจริงๆยิ่งฤดูกาลเนี่ยภาพยิ่งชัดเลยนะครับว่าพอชนาธิปพยายามทำทุกอย่างเพื่อยกระดับทีม มันก็ยิ่งฉีกให้เห็นความแตกต่างว่าความห่างของชนาธิปกับตัวต่างชาติที่ต้องเป็นความหวังของทีมมันพึ่งพาไม่ได้เลยแล้วในวัยสามสิบสองของเจชนาธิปเนี่ยต้องยอมรับนะครับว่ามันคงไม่ได้ง่ายที่จะเห็นเจเล่นแบบนี้ในทุกๆเกมเพราะสุดท้ายชนาธิปก็เป็นเพียงแค่มนุษย์คนหนึ่งที่บาดเจ็บได้เหนื่อยได้อ่อนล้าได้กลายเป็นว่าจากกระตุ้นกันให้กระต่ายไฮโซกลายร่างเป็นหมาล่าเนื้อณตอนนี้มันผสมกันแล้วนะครับกลายเป็นหมาไฮโซเพราะว่าความกระหายของทีมเนี่ยมันดูครึ่งๆกลางๆจะไล่ก็ไล่ไม่สุดจะรับก็รับไม่สุดแล้วกลายเป็นว่าขนาดทีมที่มีและเสริมเข้ามาด้วยปริมาณผู้เล่นมันได้มาเพียงแค่จำนวนแต่ในเชิงคุณภาพของคนที่สามารถลงไปเปลี่ยนกันแล้วทดแทนกันได้จริงๆก็แทบจะนับนิ้วได้และก็เป็นคนเดิมๆและเรื่องใหญ่ที่ทุกๆทีมต้องเจอกับการเตะค่อนข้างถี่เล่นห้าถ้วย บี จี ก็แผลใหญ่นะครับเสียทาคากิโอเซกองหลังญี่ปุ่นทีมชาติกัมพูชาไปอีกคนแล้ววิ่งอยู่ดีๆก็เจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังหรือว่าแฮมสตริงซึ่งชัดเจนเลยว่าการฟื้นตัวของกล้ามเนื้อมันไม่เพียงพอและอาการพวกนี้ขั้นต่ำอย่างน้อยเนี่ยต้อง สี่ถึงหก สัปดาห์และก็ต้องลุ้นอีกหนึ่งคนคือโดอีด้วยนะครับโดนเปลี่ยนตัวออกเอาจริงเนี่ยจะพังหมดเลยนะครับจับปลาหลายมือแล้วกลายเป็นทีมเนี่ยบริหารจัดการไม่ได้ซึ่งหลังเกมก็ทำให้โค้ชบอยศุภชัยคมศิลป์ลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าผู้ฝึกสอนจะว่าไปผมว่าแฟน บี จี ก็อาจจะไม่ได้เซอร์ไพรส์เท่าไหร่เพราะเหมือนกับรู้อยู่แล้วว่ายังไงสักวันเนี่ยมันก็ต้องเกิดขึ้นแน่ซึ่ง timing ในช่วงเวลานี้ก็ถือว่าเหมาะสมเพราะว่าผลงานใน เอ ซี แอล ทู สอง นัดไม่มีคะแนนเลยมันก็ย้อนให้ชวนคิดเหมือนกันนะครับว่าตอนที่เล่น เอ ซี แอล Elite หรือว่า เอ เอฟ ซี Champions League เดิมช่วงก่อนหน้านี้ก็เคยแพ้รวดทั้งหกเกมมาแล้วไอ้ตรงนั้นเนี่ยยังพอเข้าใจได้เพราะว่ามันเป็นเวทีใหญ่แต่ใน เอ ซี แอล ทู ด้วยเกรดและก็คุณภาพของทีมอย่างแมตช์นี้กับ Tampines Rovers ผมว่าเป็นเกมที่ทนดูไม่ได้จริงๆเพราะว่าโควต้าต่างชาติของ Tampines โปรไฟล์ก็ยังไม่ได้หรูหราเหมือน Lion City Sailor คือถ้าเกิดว่าทำกันดีๆเนี่ยผมว่ามันก็มีโอกาสที่ได้ผลการแข่งขันที่ดีกว่านี้และไม่ตามหลังก่อนถึงสองลูกซึ่งมันกลับมายากมากกับสภาพร่างกายที่เตะถี่ขนาดนี้พอตามหลังแล้วจะไปเร่งเกมในการเอาคืนมันยากจริงๆคือดูไปแล้วเนี่ยแทบจะไม่เห็นทางเลยนะครับว่าจะยิงเมื่อไหร่กลายเป็นโอกาสที่ใกล้เคียงที่สุดก็มาจากความมหัศจรรย์ของชนาธิปแต่ว่าการออกของโค้ชบอยจริงๆบทบาทในการคุมซ้อมเนี่ยก่อนหน้านี้ก็เป็นวลาดิเมียร์บูโยวิชผู้ช่วยของเขาอยู่แล้วนะครับดังนั้นการขึ้นมารักษาการแทนมันก็แทบไม่ได้เปลี่ยนบรรยากาศอะไรเลยนึกภาพตามแล้วก็ปวดหัวแทนว่า บี จี จะเล่นฟุตบอลแบบมีมาตรฐานได้ยังไงหลังจากนี้ครับเดี๋ยวเดินทางกลับไทยลีกนัดต่อไปของ บี จี ก็ต้องไปเยือนบุรีรัมย์ในวันอาทิตย์นี้แล้วก็จะได้พักในช่วงโปรแกรมทีมชาติแต่ว่าในช่วงนั้นเนี่ยดันมีหนึ่งเกมครับเจอกับบุรีรัมย์อีกรอบหนึ่งที่สงขลาเป็นเกมกระชับมิตรเพื่อหารายได้ช่วยการกุศลส่วนผลอีกคู่ในกลุ่มเดียวกันโปฮังสตีเลอร์นะครับก็กลายเป็นทีมเต็งแชมป์ของกลุ่มอยู่แล้วแล้วก็ผลงานถือว่ายอดเยี่ยมครับอาจจะไม่ต้องชนะอะไรมโหฬารแต่ก็สามารถเก็บสามคะแนนได้ล่าสุดเก็บคาย่าไปอีก สองศูนย์ ก็เป็นโปฮังกับแทมปิเนสที่มีหกคะแนนเต็มส่วน บี จี กับคาย่ายังไม่มีแต้มเพราะฉะนั้นสองเกมต่อไป บี จี เจอคาย่าต้องชนะทั้งไปและกลับนะครับเพื่อ ยื้อเวลาก่อนจะไปแก้มือกับแทมเปเนสใหม่อีกรอบรวมถึงการเจอโปฮังที่ต้องไปเยือนถึงประเทศเกาหลีใต้ด้วยถ้าเกิดว่าชนะในสามเกมก่อนจะถึงวันเจอโปฮังสถานการณ์ก็น่าจะดีกว่านี้แต่ถ้าเกิดว่าไม่ก็ถือว่าน่าผิดหวังกับการแข่งขันในเวทีสโมสรเอเชียที่ไม่ใช่งานยากจนเกินไปในการเข้ารอบของกลุ่มนี้จะได้ไปดูราชบุรีครับได้เล่นในบ้านเจอกับกัมบะโอซาก้าจากเจลีกของญี่ปุ่นแมตช์แรกราชันมังกรบุกไปแพ้นามดิ่งแชมป์วีลีกของเวียดนามหนึ่งต่อสามขณะที่กัมบะโอซาก้าก็เอาชนะอีสเทิร์นจากฮ่องกงด้วยสกอร์เดียวกัน สามหนึ่ง นัดนี้เจ้าถิ่นก็เลือกใช้ระบบหลังสามนะครับแล้วยืนรับเลยเป็น ห้าสี่หนึ่ง โดยทิ้งอิกซานฟันดี้เป็นกองหน้าตัวเป้าคนเดียวตรงกลางก็มีนักเตะใหม่อย่างสกอตอาราไดที่เสริมเข้ามาเล่นโดยเฉพาะในรายการนี้พร้อมกับถอยเนเกบ้าไปเป็นวิงแบ็กด้วยขณะที่กัมบะก็เลือกจัดชุดเกือบเต็มเลยนะครับให้ทากาชิอุซามิอดีตดาวดังทีมชาติญี่ปุ่นที่ไปลุยในลีกของยุโรปมาหลายปีเป็นตัวจริงพร้อมด้วยเดนิสฮุมเมดแล้วกลายเป็นว่านัดนี้ราชบุรีสู้แบบสมศักดิ์ศรีมากนะครับยืนระยะเปิดหน้าแลกกับทางกัมบะและอย่างคู่ขี้สูสีคือเกือบจะขึ้นนำหลายต่อหลายครั้งแล้วนะครับเพียงแค่ความเฉียบขาดสุดท้ายมันยังไม่มากพอจนไปเสียประตูจากความยอดเยี่ยมของลูกยิงทั้งสองคนเลยครับคือชูโตอาเบะและก็เรียวทาโร่เมชิโนะอันนี้ต้องให้เลยครับทั้งสองลูกถ้าใครติดตามดูก็จะเห็นว่าอย่างลูกแรกกำพลเนี่ยหมดสิทธิ์เซฟจริงๆแล้วก็เป็นการเคลียร์สกัดของอาราไดที่จะว่าไปเนี่ยก็ดีทุกอย่างนะครับคือพลาดแค่ช็อตนี้ช็อตเดียวเนี่ยโดนลงโทษเลยนี่แหละครับคือความเด็ดขาดของคลาสฟุตบอลที่เกาหลีกับญี่ปุ่นเนี่ยเขามีมากกว่าเราส่วนลูกสองที่เมชิโนะยิงไปก็ต้องยอมรับว่าการประกบตัวตอนนั้นเนี่ยมันมีช่องว่างมีระยะห่างหมดแล้วเพราะว่าราชบุรีดันเปลี่ยนผู้เล่นครบห้าคนไปแล้วแล้วมันเจ็บเกินโควต้าจะเปลี่ยนทำให้ต้องเหลือสิบคนคือไม่ได้โดนใบแดงครับแต่ดันไปเสียเปรียบจากเคสนี้เพราะว่าคนที่เจ็บเนี่ยเล่นต่อไม่ไหวแล้วเอาจริงสิบคนที่เหลืออยู่ก็พยายามที่จะฝืนนะครับยื้อเอาไว้ไม่ให้โดนลูกสองแต่สุดท้ายเนี่ยก็ไม่รอดผมคิดว่าจริงๆไอการเล่นดีตรงเนี้ยมันก็ไม่ใช่เกมแรกของสโมสรไทยที่ไปสู้ในเวทีเอเชียนะครับก่อนหน้านี้บุรีรัมย์ในยุคก่อนก็เคยทำได้ดีเชียงรายเมืองทองหรือแม้แต่ในอดีตอย่างชลบุรีแต่ลองสังเกตดูเถอะครับว่าถ้าเรามีโอกาสแล้วเราทำเขาไม่ได้เนี่ยท้ายที่สุดเราก็จะไปโดนเองแต่ที่ผ่านเลยแบบไม่น่าเชื่อเนี่ยคือสกอตอาราไดนะครับผมว่าเป็นนักเตะที่เอามาแทนได้ถูกที่ถูกจังหวะมากการได้มีธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรเนี่ยผมว่าเขาก็มีมิติในการเล่นที่สร้างความแตกต่างให้ฟุตบอลของราชบุรีน่าสนใจนะครับเล่นง่ายมากจ่ายบอลเนี่ยไม่ต้องซับซ้อนและเวลาเล่นเนี่ยพยายามเอาบอลไปข้างหน้าไม่ค่อยพลิกแล้วจ่ายคืนหลังถ้าไม่จำเป็นพยายามจะเปลี่ยนแกน switching บอลหนีการ pressing ของกัมบะแล้วเลือกจังหวะในการเล่นฉลาดเอาจริงเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่อยู่ในสนามแล้วแทบจะเสียบอลยากมากจริงๆแต่พอต้องลงไปเล่นกองหลังมันก็เป็นธรรมดานะครับนักเตะที่เล่นกองกลางแล้วถอยไปเล่นเป็นตัวรับเนี่ยการสกัดการเคลียร์บอลมันก็ไม่เหมือนกองหลังธรรมชาติคือเตะทิ้งตูมๆเนี่ยผมว่าใครก็ทำได้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นกองหลังเนี่ยเวลามันตัดสินใจ จะดูเด็ดขาดกว่าแต่ถ้าเกิดเป็นพวกกองกลางที่ถอยไปเล่นเนี่ยบางทีการเคลียร์บอลการเตะทิ้งเนี่ยจะมีลูกเสียดายบอลและพยายามมองถึงจังหวะสองว่าจะมีเพื่อนเล่นต่อในจังหวะสวนกลับได้ไหมแต่บอกเลยว่าตอนนี้ความเสียหายที่เกิดขึ้นหนักจริงๆนะครับกับทุกสโมสรเลยคือนักเตะเจ็บกระนาวของราชบุรีเนี่ยที่ต้องมีการปรับเปลี่ยนแผนเนี่ยก็เพราะว่าเจเรมี่คอลินัสกองหลังเจ็บทศวรรษเจ็บตรงกลางนะครับเอาคนอื่นลงไปเล่นคือปรับแผนกันเละเทะไปหมดเลยรวมถึงเนเกบ้าที่เจ็บข้อเท้าในช่วงท้ายเกมด้วยคือในมุมผมเนี่ยเป็นเกมที่สนุกดูแล้วมันแต่ท้ายที่สุดแล้วการแพ้อาจจะเป็นเรื่องปกติที่เราเจอกับทีมจากเจลีกแต่พอต้องเสียผู้เล่นไปด้วยเนี่ยผมคิดว่ามันไม่คุ้มเลยเพราะยังมีเกมต่อไปที่ต้องเล่นอีกและที่เหนือความคาดหมายมากก็คือมาซาอากิฮิกาชิกุจิที่นานๆทีได้ลงเฝ้าเสาเนี่ยดันผีเข้านะครับนี่คือประตูมือสองของกัมบะโอซาก้าจะว่าไปเหนียวมากนะครับในแมตช์นี้ฟอร์มไม่เหมือนตอนเจอกับธีราทรในอดีตเลยที่โดนปั่นฟรีคิกใส่โดนปั่นลูกเตะมุมเข้านัดนี้นี่คือคนละคนส่วนในคู่ในกลุ่มเดียวกันนามดิ่งของเวียดนามนะครับที่ใช้นักเตะต่างชาติออกสตาร์ตตัวจริงหมดเลยทั้งสิบเอ็ดคนอย่างเกมกับราชบุรีเนี่ยมีนักเตะเวียดนามหนึ่งคนต่างชาติสิบฉะนั้นนัดนี้ก็ไม่ได้แปลกนะครับที่พวกเขาจะเอาชนะอีสเทิร์นจากฮ่องกงไปอีกแต่สกอร์เนี่ยไม่ขาดนะครับ หนึ่งศูนย์ ก็ทำให้กลุ่มนี้กัมบะกับนามดิ่งมีหกคะแนนเต็มจากการชนะคนละสองนัดส่วนราชบุรีกับอีสเทิร์นก็แพ้รวดทั้งสองเกมเหมือนกันยังไม่มีแต้มฉะนั้นสองแมตช์ต่อไปของราชบุรีก็หลังพิงฝานะครับเจอกับอีสเทิร์นแบบไปกลับต้องชนะเท่านั้นหกคะแนนไว้ก่อนส่วนไทยลีกก็มีคิวต้องไปเยือนประจวบในวันอาทิตย์นี้ด้วยแล้วเดี๋ยวค่อยพักหายใจกันในช่วงปฏิทินฟีฟ่าให้ทีมชาติได้ลงแข่งขันเอเชียนคัพรอบคัดเลือก จากนั้นไปต่อกันที่พลังการนะครับมันมีข่าวเยอะแยะมากมายไปหมดเลยกับเรื่องของการพูดคุยสัมภาษณ์โค้ชทางออนไลน์ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นนักเตะดังๆทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นร็อบบี้ฟาวเลอร์และก็แฮร์รี่คิวซึ่งเนี้ยมีการเปิดเผยมาจากผู้บริหารของสโมสรอย่างหมอประวัติแต่ผมเชื่อนะครับอย่างที่วิเคราะห์ไปก่อนหน้านี้ว่าโปรไฟล์ที่เหมาะสมเนี่ยอาจจะยังไม่ใช่กลุ่มคนเหล่านี้และผมเชียร์ว่าควรจะเป็นพวกโค้ชที่เก่งในเรื่องของการดีไซน์การฝึกซ้อมเพราะดูแล้วเนี่ยทีมเวิร์กมีปัญหาในการเล่นร่วมกันแต่ความสามารถของนักบอลเนี่ยดีอยู่แล้วแต่มันยังผสมกันไม่ลงตัวล่าสุดเนี่ยผมทราบมานะครับว่ามี offer เหมือนยื่นข้อเสนอสนใจในตัวของโจอาควินโกเมสซึ่งโปรไฟล์ในอดีตเนี่ยเป็นผู้ช่วยของทีมในพรีเมียร์ลีกและก็คุมทีมเยาวชนให้กับไบรตันที่เคยร่วมงานกับซามิฮูเปียตามด้วยลูตันทาวน์รวมถึงสโต๊กซิตี้ก่อนจะไปทำงานในสเปนบ้านเกิดกับจิบบี้คาตาเคนาทีมฟุตบอลที่อาจจะไม่ได้มีชื่อเสียงมากมายแต่ถ้าเกิดเป็นฟุตซอลตอนนี้ก็ถือว่าเป็นทีมชั้นนำที่มีนักบอลไทยอย่างมูฮัมหมัดอุสมานมูซาเล่นอยู่หลังจากนั้นก็ไปฟินแลนด์ในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีก้าวขึ้นมาเป็นเฮดโค้ชหลังจากนั้นก็เป็นโค้ชชุดใหญ่กับทีม เอช ไอ เอฟ เค ในฟินแลนด์ตามด้วย เอส เจ เค ก่อนจะมาทำงานในเอเชียเป็นผู้ช่วยที่อัลกอดิซิยาซึ่งเฮดโค้ชตอนนั้นก็คือร็อบบี้ฟาวเลอร์ที่เพิ่งจะพูดคุยในแบบออนไลน์กับพลังการไปจากนั้นเจ้าตัวก็ไปคุมสโมสรหลายทีมนะครับกับโวลอสในกรีซบอร์เนียวในอินโดนีเซียก็มาแล้วและก็ล่าสุดคือสโมสรในไซปรัสอย่างอาโนโทซิตเอาจริงเนี่ยประวัติถือว่าน่าสนใจเพราะว่าเขาเป็นหนึ่งในโค้ชที่ผ่านหลักสูตร ยูฟ่า Pro License อายุน้อยสุดเพียงแค่ ยี่ สิบสี่ ปีในตอนนั้นนะครับแล้วก็ระบบการเล่นก็ชื่นชอบแผน สี่ สาม สาม เป็นพิเศษก็เน้นเกมรุกเป็นหลักโจมตีจากริมเส้นพยายามจะครองบอลเข้าใส่และผมคิดว่ามันค่อนข้างคล้ายกับสิ่งที่พลังการพยายามจะใช้ในช่วงที่ผ่านมาเอาเป็นว่าถ้าเกิดลงล็อกก็มีโอกาสนะครับที่จะมาเริ่มงานในช่วงไปทีมทีมชาติหลังจากจบไทยลีกสุดสัปดาห์นี้เลยไทม์ไลน์ในช่วงแรก เจ็ดถึงสิบ วันก็อาจจะพอติดตั้งระบบหรือว่าแก้ไขสิ่งที่พลังการต้องการแต่ที่แน่บรรยากาศทีมมันดีขึ้นอยู่แล้วนะครับหลังจากที่เอาชนะลำพูนได้ทำให้คว้าสามคะแนนแรกในการขึ้นสู่ลีกสูงสุดไปแล้วขยับไปดูบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีกหนึ่งทีมนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าตอนนี้พวกเขาพยายามจะหานักเตะใหม่ๆเข้ามาเสริมหลังจากที่บุกพ่าย เอฟ ซี โซใน เอ เอฟ ซี Champions League Elite เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาและต้องยอมรับว่าหลายคนทำผลงานไม่ค่อยดีครับโดยเฉพาะเนมันยานิโคลิชที่ก่อนหน้านี้ไม่มีชื่อลงทะเบียนในไทยลีกและก็ไม่มีโอกาสในการเล่นทั้งบอลถ้วยช้อปปี้ครับและก็ เอ ซี แอล Elite จนได้ทราบว่าตกลงยกเลิกสัญญากันในเบื้องต้นไปแล้วแต่ความลับของบุรีรัมย์ก็ใช่ว่าจะปิดมิดนะครับเพราะมันมีภาพจากแฟนบอลที่ไปถ่ายการฝึกซ้อมจากข้างนอกสนามและได้เห็นว่ามีนักเตะใหม่อยู่ในสนามซ้อมด้วยจนไปหามาจนเจอว่านักเตะคนนี้คือคิงส์ลีย์ชิลเลอร์ปีกขวาลูกครึ่งกาหน้าเยอรมันซึ่งดูแล้วเอาเข้ามาเนี่ยน่าจะแก้ปัญหาสิ่งที่ปราสาทสายฟ้าขาดอยู่ก็คือตัวด้านข้างที่ไปกับบอลได้ดีไม่ใช่เพียงแค่จะหวังพึ่งสุพนัทเหมือนตาคนเดียวแม้อายุจะสามสิบสองปีแล้วแต่โปรไฟล์โชคโชนมากนะครับในลีกของเยอรมันทั้งออฟเฟนไฮม์ทีมสำรองตามด้วยโฮสไตน์คิลที่ตอนอยู่กับทีมก็ช่วยให้เลื่อนชั้นจากลีกาสามเยอรมันไปอยู่ลีกาสองและก็โคโลนที่ช่วยทีมเลื่อนชั้นจากลีกาสองไปบุนเดสลีกาของเยอรมันจากนั้นก็ถูกฮันโนเวอร์ยืมไปล่าสุดเนี่ยอยู่กับสโมสรซัมซุนสปอร์ในตุรกีและก็หมดสัญญาเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาทำให้ย้ายทีมได้แบบฟรีๆและก็ยังมีดีกรีทีมชาติด้วยนะครับเคยติดการหน้าชุดใหญ่แปดนัดด้วยกันสไตล์การเล่นก็เป็นปีกขวาที่เลี้ยงตัดเข้าในได้ดีคล่องแล้วก็แข็งแรงตามแบบฉบับของนักเตะแอฟริกันที่เติบโตในยุโรปซึ่งช่วงหลังเนี่ยบุรีรัมย์ชอบใช้ไม่ว่าจะเป็นโจทานโบลิงกิมาตินโบอาเคียแถมยังสอดเข้าไปทำประตูในกรอบเขตโทษได้ด้วยเอาเป็นว่ายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับผมทราบมาว่าบุรีรัมย์ยังจะเสริมอีกสองคนสองตำแหน่งเพื่อมาแก้ไขสถานการณ์ของทีมที่เป็นอยู่ตอนนี้เอาเป็นว่าภายในสามสิบเอ็ดตุลาคมกับการลงทะเบียนนักบอลใหม่บุรีรัมย์จะหาแบ็กซ้ายเพิ่มอีกหนึ่งและก็กองหน้าอีกหนึ่งคนเพื่อมาสู้ในเวที เอ ซี แอล โดยเฉพาะส่วนใครจะผ่านเป็นชุดสุดท้ายเนี่ยไม่แน่นะครับก็อาจจะเอามาทดสอบก่อนซึ่งด้วยสไตล์ของบุรีรัมย์เนี่ยพวกเขาไม่เคยหยุดนิ่งอยู่แล้วไปฟังกันต่อครับเนื้อหาสำคัญของ ยู ยี่สิบสาม ที่ประกาศรายชื่อออกมาจะไปอุ่นเครื่องกับทีมชาติจีนนะครับก็จะเตรียมมาไว้ในการเล่นซีเกมแล้วก็มีโครงหลักจากชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายที่จับสลากออกมาเรียบร้อยนะครับเราอยู่กับอิรักออสเตรเลียและก็จีนซึ่งเป็นสายที่ผมมองแล้วว่าได้ซ้อมดีๆได้นักบอลที่เป็นแกนหลักที่โค้ชวังอยากจะเรียกเอาจริงได้ลุ้นในการเข้าสู่รอบน็อกเอาท์เหมือนกันแต่ว่ารอบนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีการปล่อยตัวนักบอลหลายคนนะครับเพราะว่าในชุด ยู ยี่สิบสาม เนี่ยไม่ได้มีกฎตามปฏิทินฟีฟ่า ว่านักฟุตบอลต้องไปเล่นกับทีมชาติเท่านั้นถ้าสโมสรไม่เต็มใจเนี่ยทีมชาติก็ไปบังคับไม่ได้อย่างรอบนี้แบ็คขวาวาริชชูทองที่เห็นอยู่แล้วนะครับว่าเป็นตัวหลักทาง บี จี ก็ต้องการเก็บน้องไว้ฝึกซ้อมกับทีมเนื่องจากเป็นแบ็คขวาที่ลงสนามต่อเนื่องมากสุดในช่วงเวลานี้แต่ก็ยังปล่อยชนภัทรบัวพันธ์กับชนนท์ธรรมาไปช่วยทีมเหมือนเดิมฉะนั้นภาพชัดเจนว่าชานนท์กับชนภัทรน่าจะเป็นแกนหลักในซีเกมส่วนวาริชผมคิดว่าอาจจะมีการเจรจากันอีกครั้งส่วนประตูในรายของสรวัตรโพสมันจากสงขลายังไม่ฟิตสมบูรณ์เต็มร้อยนะครับข้อเท้าพลิกตั้งแต่ก่อนช่วงชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกมือหนึ่งคนนี้ก็อาจจะกลับมาในรอบหน้าของไปทินฟีฟ่าหรือว่าในช่วงซีเกมเลยผมคิดว่าสงขลาอาจจะมีโอกาสปล่อยตัวมาเหมือนกันเลยทำให้แคมป์รอบนี้เนี่ยก็มีการเรียกศิรเศรษฐ์เอกปทุมชัยของชัยนาทที่โชว์ฟอร์มดีกับต้นสังกัดตอนนี้นะครับเล่นไปห้านัดเสียไปหกลูกและไม่เสียประตูหนึ่งนัดแต่ก็เหมาะกับฟอร์มของทีมที่เกาะหัวตารางในไทยลีกสองอยู่แนวรับชุดเดิมเลยนะครับบวกด้วยวิชั่นอินารามเด็กที่ทำผลงานได้ดีในฟุตบอลกรมพละศึกษากับโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนแต่ยังไม่ค่อยได้โอกาสกับสโมสรแม่อย่างแบงคอกยูไนเต็ดโค้ชหวังก็อยากจะมาลองแหละครับว่าเป็นยังไงบ้างแบกอายุเล่นได้ไหมเพราะว่าส่วนสูงหน่วยก้านดีขาดที่หนึ่งคนคือแบ็กซ้ายอย่างกิติพัฒน์กุลภาที่ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากไม่มีชื่อในชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกแดนกลางที่หายไปคือสิทธาบุญล่านะครับน้องมีอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อต้นขาแต่ก็ไม่ได้หนักอะไรมากถ้ามองในแง่ดีการไม่มีสิทธาจะได้หาตัวแทนไปด้วยนะครับแกนหลักที่ปิดทองหลังพระในตำแหน่งกองกลางตัวรับเอาจริงมันก็หาได้ค่อนข้างยากแต่โค้ชวังก็ลองเอายศกรนาถสิทธิ์เด็กจากขอนแก่นยูไนเต็ดมาแทนซึ่งเท่าที่เช็คเนี่ยจะเรียกมาตั้งแต่ชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกที่แล้วแล้วนะครับแต่ว่าขอนแก่นเนี่ยไม่อยากส่งน้องมาก่อนส่วนเรื่องของพฤติกรรมในเกมกับนครศรีล่าสุดที่โดนโซเชียลถล่มไปเหมือนกันก็มีการพูดคุยกันในแคมป์ด้วยคือก็ต้องปรามในเรื่องของการควบคุมอารมณ์ส่วนมิดฟิลด์คนหนึ่งผมคิดว่าก็น่าจะเป็นชนภัทรที่โค้ชวังดันขึ้นมาเล่นในสองเกมหลังของชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกไม่งั้นก็อาจจะเป็นชัยพลอดทนที่เล่นตำแหน่งนี้ได้แม้ว่าแบ็กซ้ายจะเป็นหน้าที่หลักของน้องก็ตามเพราะอย่างล่าสุดกับสุโขทัยเนี่ยก็เล่นตำแหน่งนี้ต่อเนื่องส่วนกลางรุกพอไม่มีเสกสรรที่ไปเล่นชุดใหญ่นะครับก็จะมีตัวหลักเป็นธนกฤษโชติเมืองปากและก็คคณะคำยกผมว่าสองคนนี้ดีเลยนะครับในแคมป์นี้มีโอกาสได้เล่นด้วยกันถ้าเข้าขากันขึ้นมาเนี่ยก็จะมีตัวเลือกความหลากหลายมากขึ้นที่โค้ชวังจะได้หยิบจับใช้งานในแต่ละทัวร์นาเมนต์ส่วนแดนหน้าไม่ได้มีเปลี่ยนครับยศกรบุรพายังกลับมาเหมือนเดิมและเพิ่งยิงประตูแรกใน เอส ลีกสิงคโปร์ให้กับหัวกังเรียบร้อยแล้วในแมตช์ชนะยังไลออน สองศูนย์ เมื่อวานนะครับและเดินทางมาเนี่ยเดี๋ยวถึงไทยวันเสาร์นี้เลยตอนนี้มิกก็กลายเป็นตัวหลักของหัวกังเรียบร้อยแล้วนะครับลงต่อเนื่องทั้งสามนัดใน เอส ลีกเป็นเรื่องดีนะครับแม้ว่าความเข้มข้นในการเล่นหรือคุณภาพจะห่างจากไทยลีกแต่เราก็เห็นนะครับว่าบรรดาทีมใหญ่ๆของเขาเนี่ยมาชนะสโมสรจากไทยในเวทีสโมสรเอเชียและก็ไม่ได้ง่ายในศึกช้อปปี้คัพด้วยเอาเป็นว่าไปลงในสภาพแวดล้อมที่มันไม่ได้เหมือนกับประเทศไทยก็เชื่อว่าการต่อสู้การแข่งขันและการเอาตัวรอดต้องมีแน่ครับอาหารการกินการพักผ่อนภาษาต่างๆยังไงก็มีแต่ได้กับได้อีกหนึ่งคนคือศิริภพวันดีนะครับผลงานกำลังยอดเยี่ยมในลีก ยู ยี่สิบเอ็ด บวกกับชวนวิทย์แซ่เหลาและก็อิกลาสันหลน รวมถึงธนาวุฒิโพชัยโดยตัวที่เพิ่มมานะครับก็คือชินเงินภูตันหยงของเชียงรายแต่ก็ยังไม่เห็นฟอร์มนะครับต้องยอมรับว่าชุดนี้หากองหน้ายากจริงๆอาจจะเป็นการเรียกมาดูก่อนแล้วก็ตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งความจริงเนี่ยก็มีอีกหลายคนนะครับที่อยากจะลองโค้ชวังเนี่ยเล็งไว้ก่อนหน้านี้ก็คืออยากจะเอาธีรพัฒน์ปือทองกลับมาอีกรอบหนึ่งแต่ บี จี ก็อยากให้น้องซ้อมอยู่กับทีมเพราะว่าเด็กเองเนี่ยก็ยังไม่ได้มีโอกาสได้ pre-season แบบเต็มๆกับสโมสรสักเท่าไหร่หลังจากถูกส่งไปซ้อมกับเบอร์ลี่ในอังกฤษเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาจนไม่ได้มีชื่อในชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกก็เดี๋ยวจะเดินทางไปจีนนะครับเด็กชุดนี้ทดสอบร่างกายในวันที่หกแล้วก็ซ้อมอีกสองครั้งเจ็ดกับแปดเดินทางไปถึงในช่วงเย็นวันที่แปดและลงเล่นเกมแรกเป็นการแข่งแบบปิดวันที่สิบแล้วก็อีกเกมสิบสี่ตุลาคมเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะมีการบันทึกผลการแข่งขันแล้วก็ถ่ายทอดสดหรือเปล่าพอจบแมตช์สิบสี่ก็เดินทางกลับปิดท้ายที่เรื่องของน้องวอร์มอัพภาสวัตวงศาลูกชายของโค้ชใหม่ภานุพงษ์วงศาที่ล่าสุดเนี่ยตัวของน้องได้สัญญาค้าแข่งกับ เอฟ ซี โซรุ่นอายุไม่เกินสิบแปดปีนะครับโดยก่อนหน้านี้เนี่ยน้องเองเพิ่งถูกลงทะเบียนเป็นนักเตะในชื่อของสมาคมฟุตบอลเกาหลีใต้ที่สามารถจะเล่นให้กับสโมสรอาชีพที่นั่นได้อย่างถูกต้องคราวนี้จากคำบอกเล่าของคุณแม่เนี่ยคือน้องมีความสามารถพอสมควรเลยนะครับโดยเฉพาะการที่เป็นนักฟุตบอลเพียงแค่คนเดียวที่ได้โอกาสถูกดึงตัวไปเสริมให้กับทีมทั้งที่สโมสรได้ประเมินนักบอลออกไปเกือบยี่สิบคนแต่ผลงานของวอร์มอัพกับมัธยมมกดงมันเห็นภาพชัดเจนแหละครับว่าลงเล่นหกนัดยิงห้าลูกและจ่ายไปอีกสิบเอ็ดแอสซิสต์ก็ช่วยให้ทีมคว้าแชมป์ฟุตบอลเยาวชนรุ่น ยู สิบห้า การได้อยู่กับทีมใหญ่ เอฟ ซี โซก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับโดยสัญญาที่น้องวอร์มอัพจะได้กับต้นสังกัดก็เป็นสัญญา Academy สามปีบวกกับอีกสามปีในการเล่นอาชีพซึ่งในเงื่อนไขข้อตกลงคือถ้าเกิดมีสโมสรจากยุโรปสนใจก็พร้อมจะเปิดฉากเจรจาทันทีแต่อาจจะต้องมีค่าตัวตามความเหมาะสมซึ่งในช่วงเวลาหลังจากเซ็นสัญญากับ เอฟ ซี โซก็ถือว่าสบายแล้วนะครับจะดูแลทุกอย่างทั้งค่าเล่าเรียนค่าที่พักค่าอาหารทั้งหมดเลยเพียงแต่ว่าวอร์มอัพจะไม่มีเรื่องของค่าจ้างเพราะว่าน้องยังเป็นนักศึกษาต้องเรียนอาจจะมีกฎหมายแรงงานของเกาหลีใต้ที่ไม่สามารถดูแลในเรื่องนี้ได้แต่ว่าหลังจากนี้พอน้องเรียนจบเนี่ยก็เตรียมจะย้ายไปอยู่กับโรงเรียนโอซานที่ทาง เอฟ ซี โซจัดไว้ให้ในช่วงปลายปีโดยเส้นทางที่ครอบครัววางเอาไว้แล้วก็เป้าหมายของน้องเนี่ยจริงๆอยากไปเล่นในยุโรปนะครับแต่ว่าสโมสรเองก็จะพยายามดูว่าความสามารถไปถึงไหมถ้าเกิดไปไม่ได้ก็จะผลักดันให้อยู่ในเกาหลีใต้ไม่ว่าจะเล่นกับ เอฟ ซี โซหรือว่าจะเป็นทีมในเคลีกด้วยกันหรือหากยังไม่ผ่านเนี่ยก็จะส่งไปเล่นในเคลีกทูหรือว่าเคลีกสี่เหมือนกับนักบอลเกาหลีใต้คนอื่นๆไปเก็บประสบการณ์ก่อนความจริงแล้วนอกจาก เอฟ ซี โซแล้วเนี่ยนะครับก็ยังมีอีกหลายสโมสรในเกาหลีใต้ที่ให้ความสนใจในตัวของวอร์มอัพเช่นกังวอน เอฟ ซี ที่จับตาดูมาตลอดส่วนเรื่องของอายุนะครับเด็กเพิ่งจะสิบห้าเท่านั้นไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด เนี่ยสนใจหรือเปล่าแต่ผมคิดว่าคือช่วงเวลาสำคัญที่อาจจะได้เห็นเด็กไทยคนหนึ่งเติบโตในการค้าแข้งหรือว่าฝึกฟุตบอลในต่างแดนถ้าสบโอกาสจะเรียกมาผมว่าก็ไม่ได้เสียหายทั้งหมดนี้คือมีแต่เรื่องกับเจวรปัฐนะครับฝากติดตามกันด้วย YouTube Facebook และก็ TikTok เจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ